เฮามาลุ้นยามกลับกันพี่น้อง กับบรรยากาศ หลังทำอิฐกับบ่มานแล้ว มื้อนี้อาลีสกูเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ใส่ปะไว้แล้ว อันที่สองอยู่นี่ หอมมักคัก เมื่อวานบ่แน่ใจว่าได้ใส่ทางพีได้บ่ โอ้บ่ถืออีกแล้ว สองมือ กระตุ้นเกิน มาลุ้นหลังที่สามต่อ อันนี้จะเป็นกับตูนเนาะ เขตนี้เขาเจ้าใส่ก่อนเขาเจ้าใส่ลายละ กันทึกมาคือกันแถวลุ่มแหละ กับตูนห้องวันนี้ เอาบ่ โอ้คือว่าโยนทุ่มมัน ก็คือว่าโยนทุ่มมัน โอ้โยนทุ่ม หา บ่ได้ ส่วนวันนี้จะเป็นกับนู่ซอง ซองอันเลย ซองอันซ้อนเนาะอาลีใส่หมอกัน คันทึกนี่อยู่ใกล้ๆเบิ่งก็เห็นแล้วอยู่ใกล้ๆเบิ่งก็เห็นแล้วลุ้น ไม่ใช่แล้วโอ้เห็นแต่สาลีเรื่องเออเหมือนขี้ อ๋อนี่ก็บ่สแต็ก โอ้ หมูหานเป็นยังวะ ทำไมพวกคุณไม่สแต็กเลยอ่ะ พวกคุณรอสแต็กอะไรกันอยู่ มันแม่นแน่วะแนวนี้นะ กูก็เมื่อยกันเด้ ยามบัลเลอร์บุทึกนี่ มานบ่มานบ่ฮู้ เอ้ย <laughs> ยามกลับจนหมดละกันทึกตัวเดียว วัดสมโจยสวสไรกันตรึมเมียบอง ทึกแต่มันคือเก้า กับให้ดีใจหมด เบิ่งกลับกับนู่ เอ้ย นู่ใหญ่กว่ากลับซ้ำ โอ้แต่ก็มีลุ้นอยู่พุ่นน่ะ ข้าวจนพูนอยู่พุ่น โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ ต่อไก่อยู่หั่น ไก่มาก็บ่ได้โปงลางซ้ำเอ้ยเนาะชีวิต ใส่นู่ก็บ่กินนู่ มันแม่นแนวเลยแนวนี้ เฮ้ยเนาะ อย่างสองลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย สองโต